คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะครับ พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ อยากนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตามวันเวลาตามปกตินะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางของอาจารย์สิงห์มาฝากพี่ฝากน้องกันภาคบ่ายๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้นะ ภาคบ่ายๆแลงๆ พี่ละ เพื่อสินั่นแล้วนะ เพื่อสิโหลดคลิปโหลดหยังแล้วก็สิประมาณจัก 4-5 โมงแลงหรือประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการลงคลิปเฮาบ่ได้ไลฟ์สดแม่พี่น้อง มันก็เลยช้าแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นการนะครับ สู่สัญจรสำหรับคลิปนี้นะครับ สู่สัญจรจังหวัดบึงกาฬคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สู่สัญจรหมดทุกมือไปละ <laughs> เพราะว่างวดนี้เพิ่นสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าใกล้บ้านแอดก็เลยพอฮู้จักเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เคยไปเที่ยวอยู่ แต่ว่าหังบ่จักสิบรรยายว่ามันเป็นจั่งใดงามจั่งใดนะพี่น้องเนาะ เคยไปเที่ยวหลายหม่องหลายแก่อยู่นะครับ เอา ก่อนสิเข้าไปเบิ่งนะครับ แนวทางของงวดนี้ คลิปนี้จะเป็นของอาจารย์สิงห์นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ทั้งบนฟ้าทั้งใต้บาดาลเนาะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับที่ท่านที่เบิ่งกันเป็นประจำก็คือสิกดไปแล้วก็สิบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ บ่มีปัญหานะพี่น้อง เพียงแต่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทางช่องเฮาเท่านั้นก็ภูมิใจนะครับ ดีใจหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คำเตือนนะครับ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อ เว้าไปแน่ก็ลืมแน่แล้วล่ะนะครับ สำหรับความเว้าความจะความว่าก็ได้นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะ เพราะว่าทั้งก่อนสิคลิป ก่อนสิลงคลิป ก่อนสิหัวข้อคลิป หรือว่าหัวม้วนนั่นไปเนาะ หัวม้วนก็สิมีคำเตือนอยู่ดอกนะครับ อ่ะ งวดนี้ไปเบิ่งของอาจารย์สิงห์กันแล้วกันนะครับ ของอาจารย์สิงห์งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะ มาเบิ่งสถิติข้อมูลย้อนหลังจักหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับ พอสังเขปนะ พอได้สังเขปนะพี่น้อง พอให้ได้เบิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มานะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนหลังข้อมูลละ คลิปละอัน หาเทื่อก็บ่มี เปียงคือว่ามี หาเทื่อมันก็เหี่ย <laughs> ลงไปแล้วจักปิวไปไสสินะครับ บ่ได้เก็บไว้เนาะ วิ่งบน 3 กับ 4 งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วิ่งบน 3 กับ 4 งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาที่ 3 ตัว 943 นะครับ แล้วก็ 43 45 49 แล้วก็ 42 นะครับ หลักร้อยบนก็คือ 349 นะครับ ก็มันมาตัวไหนแน่พี่น้อง มา 9 อยู่ดีเนาะ มา 0 แม่นบ่ล่ะ 09 เนาะ มา 09 นี่เพิ่นมีแต่ 49 พี่น้องนะครับ 49 นะครับ 9 ก็มาอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าหลักร้อยมันมาเข้าหลักหน่วย ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะ เพราะก็มีเข้ามีหลุดนะฮะ เป็นธรรมดาคือว่าเนาะ อาจารย์แต่ละสำนัก อาจารย์แต่ละท่านก็คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น คือว่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวิ่งล่าง หรือว่าสองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะ สองตัวลงล่างเพิ่นให้มาที่ 1 กับ 4 นะ จับชุดที่ 51 61 31 41 และก็ 11 เลขฝัน 71 นะครับพี่น้อง เลขฝันนี่มา 7 นะครับ มา 7 ข้างล่างออก 87 นะครับพี่น้อง เลขข้างล่างนี่ก็รู้สึกว่าสิหลุดไปนะครับ มาเบิ่งงวดนี้นะครับ มาเบิ่งงวดนี้ใหม่นะครับ ชุดใหม่นะที่อาจารย์สิงห์เพิ่นให้มานะพี่น้องเนาะ ชุดใหม่ ที่เกินไปเลย สำหรับคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ คลิปใหม่งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 สู้สัญจรนะครับ วิ่งบน 7 กับ 0 พี่น้อง 7 กับ 0 นะครับ วิ่งบน 7 กับ 0 จับชุดให้ที่ 47 07 09 87 49 แล้วก็ 89 พี่น้อง สามตัวเพิ่นให้มาที่ 407 409 447 449 947 749 อ่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันไป มันจากส่งหลายตัวจักหน่อย ที่จริงก็บ่หลายตัวดอก แต่ว่ามันหักส่งหลายตัว เพียงคือว่าส่งหลายตัว เพราะว่านะ มันหลายอย่างพี่น้อง หลายอย่าง เพราะว่าทั้งออกกำลังกาย ทั้งจับชุดสามตัวนะครับ สามตัวเพิ่นก็เน้น ดูถ้าติด 7 ติด 4 นะครับ เน้นอันดับสองก็น่าจะเป็น 4 นะ เพราะว่าทุกตัวเลขจะมี 4 ทั้งหมดเลยนะ โดยเฉพาะ 4 จะเป็นมาเป็นนะ หนึ่งในกลุ่มนั้นนะครับ สังเกตว่าพี่น้อง สำหรับมาครบบนก็คือ 98740 ครับ มาครบบนเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าพี่น้องเพิ่นจับมานี่บ่เข้าบ่คักก็ซั่นก็จับใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หลักร้อยบนมา 4 9 มี 4 กับ 9 มี 8 นะครับ แต่ว่า 8 บ่มี มีแต่ 4 กับ 9 นะครับ 7 เพิ่นมีอยู่ <laughs> อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ นี่คือแนวทางชุดบนฟ้าของอาจารย์สิงห์นะครับ งวดที่วันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ สังเกตเพิ่นวงให้พี่น้องเฮามันหลายตัว เฮาก็จัดเล็กๆน้อยๆ หรือว่าจัดแบบพอประมาณนะครับ จัดแบบพอประมาณก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลมพัดวีวีแต่บูเว้ยนะครับ คันบ่เปิดพัดลมมันยุงหลายพี่น้อง โอ้ย น้องสิเฮ็ดจั่งใดบ่เป็นนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 เนาะนะครับ ติ่งไว้จักหน่อยก่อน <laughs> ติ่งไว้จักหน่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ ลมพัดนะครับ แคปเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นแนวทาง เป็นชุดล่างนะครับ ชุดสองตัวลงล่างนะครับพี่น้อง สองตัวลงล่าง เดี๋ยว เอาไปแล้วพี่น้อง โอ้ยนอ เดี๋ยวขออนุญาตนำออกกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ลม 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 พี่น้อง ลมก็บ่ได้ ยุงหลายนะ ช่วงนี้ก็มียุงหลายในจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับ จั่งใดก็ระมัดระวังนะครับเด้อ โดยเฉพาะการหลับการนอน โดยเฉพาะของลูกของหลานก็อย่าลืมนะครับ นอนกลางเวียงกลางเว็น กางมุ้งกางอิหยังก็เอิ้นว่า นอนในมุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อป้องกันนะครับ โรคอย่างไข้เลือดออกนะครับ ไข้เลือดออกก็อันตรายอยู่ที่พี่น้องสำหรับซุมื้อนี้เนาะ เพราะว่าอายุ 60 ปีก็ยังสามารถเป็นไข้เลือดออกได้นะครับ นี่ก็เป็นคำเตือนเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง เฮาก็ระมัดระวังเอา ถ่ายอูถ่ายแอ่ง หรือว่าทำความสะอาดภาชนะเก็บกักน้ำทุกๆ 7 วันก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าลูกน้ำมันมีวัฏจักรประมาณ 7 มื้อเนาะนะครับ ต่อไปเป็นชุดล่างนะครับ ชุดล่าง ชุดล่าง 1 มิถุนายน 2568 นะครับ วิ่งล่างไปที่ 9 กับ 0 นะครับ 9 กับ 0 จับชุด เพิ่นจับชุดให้ที่ 90 94 98 50 97 แล้วก็ 18 นะครับ โอ้ พี่น้อง มาทั้งบนทั้งล่างบ่ <laughs> 94 นะครับ เพราะว่า 94 49 นี่บ่พี่น้อง เนี่ยแหละ 49 อันนี้ 94 นะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยจักหน่อยมันติ่ง กล้องติ่งนิดนึงนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะ สำหรับพี่น้องที่ย้านลืมนะครับ ป้องกันการลืมการหลงนี่ล่ะ เพราะว่าตั้งแต่ผมผู้ลงประจำประจำ หาที่ก็ลืมเหมือนกันเด้นะครับ เพราะว่าฮอดเวลาฮอดมื้อมันละ โอ้ย ตัวใดเนาะ เพราะว่า <laughs> นะครับ ใกล้สิฮอดมื้อเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นำนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์สิงห์ เอ้า บ่ได้เบิ่งรอบสองพี่น้อง รอบสองจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้แล้วบ่ ชุดล่าง สองตัวลงล่างพี่น้อง 90 94 98 50 5 97 แล้วก็ 18 ที่จริงแอดเขียนผิด ไม่เขียน 98 คือกันไหม ก็เลยยับมาเป็น 18 นะพี่น้องเนาะ อย่าว่าสกปรกเด้อพี่น้องเนาะ บ่สกปรกเด้ เด่นไปที่ 9 เนาะ เม็ดเดียวคือ 9 นะ เพิ่นมัก เพิ่นชอบ เพิ่นได้มาจังซี่นะพี่น้องเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น แคปหน้าจอพี่น้อง แคปหน้าจอกันไว้นะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สิงห์นะครับ เจ้าของข้อมูลนะครับ ที่แบ่งปันนะครับ แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ให้ FC โชคโชคหมานๆ เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ